วัสดีทุกคนกลับมาพบกับ reaction ของเราอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้มี collaboration ที่น่าสนใจมากๆ เป็น collaboration ที่แบบว่าโอเค ทุกคนต้องมง เพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ย เป็นศิลปินที่มาจากวงเมนเราอ่ะเฉลยเลยก็คือ Winter aespa เนาะซึ่งก็แบบกรี๊ดมากเพราะว่าmember ในวงเมนเราเนี่ย พอแบบได้เห็นเขาเนาะแบบได้ไปทำงานนอก ได้ไปมี collaboration กับศิลปินคนอื่นๆ ศิลปินนอกวงอะไรเงี้ยนอกค่ายอะไรเงี้ยเออมีงานเดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นงานแสดงงานเพลงงานพิธีกรอะไรก็ตามเนี่ย ความเป็นแบบ เขาเรียกนะ ความเป็นติ่งอ่ะเออมันจะรู้สึกใจฟูรู้สึกว่าแบบได้เห็น พัฒนาการก้าวกระโดด หรือเห็นอะไรที่แบบเป็นใหม่ๆ ของวงเมนตัวเอง แล้วก็เป็นการ collab กับศิลปินที่แบบ เก่งคนหนึ่งมากๆก็คือบัง Yedam เนาะทุกคนต้องแบบเขาเลยรู้จักในความเก่งของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยในเรื่องการ produce การร้องเพลงอะไรเงี้ยคือสุดๆเลยคนนี้ก็เลยแบบรู้สึกดีใจมากที่ได้เห็น collaboration นี้เนาะแบบ collaboration แบบคือทั้งคู่อะเก่งทั้งคู่เลยสาย vocal ทั้งคู่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้น่าสนใจแล้วต้องเป็นเพลงที่แบบว่าฟังแล้วหูเคลือบทองฟังแล้วลอยแน่ๆเลยอะไรเงี้ย นั่นแหละ ก็เนาะเป็นไอดอลสองคนที่มีพรสวรรค์ทางด้านการร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็ คนหนึ่งก็คือ ทำเพลงด้วย produce เพลงด้วย อีกคนหนึ่งก็คือแบบว่า visual ด้วยอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบเต้นก็เก่ง vocal ก็ได้อะไรเงี้ย สิ่งที่แบบอยากเห็น ในเพลงนี้มากๆเลยก็คือ acting ของทั้งสองคน เพราะว่า ไปอ่านมาเนอะเป็นการ spoil คร่าวๆบอกว่าstory MV เนี่ยจะเล่าเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ของแฟนเก่าที่แบบ มาอยู่ในscenario เดียวกันแล้วจะเป็นยังไงจะอะไรเงี้ยก็แบบเออน่าสนใจเนาะโดยชื่อเพลงนี้เนาะเพลง collaboration เนี้ยชื่อเพลงว่า Officially Cool ก็เดี๋ยวเราไป reaction กันเลยดีกว่าเนาะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว 3 2 1 ไป ไม่รู้เลยว่าเพลงจะออกมาเป็นแบบว่าแนวเพลงไหน แต่คิดว่าน่าจะเป็นแบบป๊อปจังหวะกลางๆพอๆอู้น้องเราสวยมาก
며칠이 지났어 you and I 괜찮아 우리 가끔 전화도 하지 all night.
All night.
Why not?
Okay.
All night.
아하.
อู
Yeah.
้
야 말했잖아 편할 거라고 이제 오히려 친구 처 럼
เสียงทั้งสองคนคือ หวานมาก
Just friend. Okay.
볼 수 있게 됐 잖아.
ฟังสบาย
헤어지는 이유 A B C D E처럼 쉽게 말해. 남은 감정 없어 유치하게. I'm not feeling you. Talk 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 잠깐 얘기해. 아니다 소리 나서
ความ awkward ป้าพอมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
네 생 각 아닌 척하면 돼. 간지럽게 장난쳐. Just try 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 'Cause I guess we're officially cool. 아무렇지 않아 no surprise. I say I got no problems with you.
ต่างคนต่าง cool
Hold up.
ต่างเย็นชา
What?
왠지 복잡해지는 것 같 아
อุ้ยเมื่อกี้เหมือนแบบมีถามตอบด้วยอะไรเงี้ย
너도 그런 거니?
지금 우리 어색한 타이밍
น้องหนาวสวยหวานมาก Yedam ก็แบบหล่อเท่ smart
쿨하지 못한 생각 좀 톡톡톡 말하다 보니 혹시 너도 그럴까 이 생각
It's alright.
모른 척하면 돼.
MV แบบโทนสีน่ารักดีอะ
간지럽게
การใช้แบบคู่สีตรงข้ามอะไรเงี้ย
try, try 'Cause I guess we're officially
ธีมของบาง Yedam จะแบบเน้นไปทางสีแบบโทนที่เข้มสีน้ำเงินอะไรเงี้ยของ Winter จะเป็นแบบชมพูเห็นปะชมพูสีแบบแนวพาสเทลหน่อย
Problems with you. 맘이 조금 이상해. 거짓말하기 싫어.
เพลงแบบ
Lovey-dovey baby baby.
ป๊อปจังหวะกลางๆจริงๆด้วย
That's what they call us so silly.
더 솔직하게 말해줘. 이러다 우리 정말 포기하기 전에
โอ้น้องหนาวเรา high note ด้วย
사이 전화조차 못하지 all night, all night, all night. Oh girl, you got me thinking. 장난쳐 just try, try, try. 'Cause I guess we're officially
อ่า ต่างคนต่าง ad-lib ต่าง high note คือแบบที่สุดเลิศ
아무렇지 않아 no surprise. I say I got no problems with you, problems with you. Said that we officially cool. Officially cool.
โอ้ยปิดจบสวยมากร้องแบบประสานกันเนาะสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะแบบว่าถูกใจแล้วก็แบบว่าสนอง need แฟนคลับฝั่ง Yedam แล้วก็ฝั่ง Winter เนาะฝั่ง aespa เนาะก็คือน่าจะได้เห็นแบบว่าทั้งคู่ได้ปล่อยของในเรื่องของ vocal เนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเป็น collaboration ที่ค่อนข้างที่จะแบบโอเคเลยเพราะว่า airtime ทั้งสองคนเท่ากันไม่มีใครแบบว่า เออมากกว่าใครหรือแบบว่าเหยียบใครไปอะไรเงี้ยแบบหรือใครเด่นน้อยกว่าเรารู้สึกว่า airtime ค่อนข้างแบบว่าเท่ากันเลยแล้วก็ part ร้องก็คือได้โชว์ part ร้องเหมือนกันด้วยอะไรเงี้ยแบบ part ที่มี high note ก็ high note ทั้งคู่ก็ได้ high note part ที่ ad-lib ทั้งคู่ก็ได้ ad-lib อะไรเงี้ยแล้วก็ได้โชว์เสียงหลากหลายสไตล์เนาะมันมีเสียงที่เป็นเหมือนเสียงกระซิบเสียงที่เป็นแบบ vocal ร้องด้วยเสียงที่ใช้ลมเยอะๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่า นี่คิดว่าน่าจะเป็นแบบอะไรที่แบบว่าถูกใจคนที่รอเพลงนี้เนาะแล้วก็ได้เพลงที่เพราะที่ดีมาหนึ่งเพลงเลยแล้วรู้สึกว่าเป็นเพลงที่แบบฟังที่ไหนก็ได้ฟังสบายๆก็ลุ้นขอให้แบบคนเกาหลีชอบชัดเพลงดีๆเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าในแต่ละปีเนาะเท่าที่สังเกตอะอยากให้แต่ละปีแบบทุกปีมันจะต้องมีเพลง collaboration เพลงหวานๆดนตรีเพราะๆเมโลดี้เพราะๆอะไรเงี้ยแบบ ในปีนั้นจะต้องมีสักเพลงที่ดังอะไรเงี้ยก็แบบคาดหวังว่าอยากให้เป็นเพลงนี้เนาะ อยากให้ไปถึงขั้นเพลงซัมแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยก็ต้องมารอดูกระแสกันว่าจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าคนก็มุงอยู่อะไรเงี้ยมีน้องหนาวของเราจะไม่มุงได้ไงเห็นปะฉีดยาแล้ว <laughs> โอเค MV เฮ้ย MV นะแบบเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าตอนเขาปล่อยข่าว collaboration อะเราก็แบบยังไม่ได้คาดหวังนึกออกว่าเพราะมันเนี้ยพอมันไม่ใช่เพลงของงานวง aespa ไม่ได้ยังไม่ได้คิดที่จะคาดหวังอะไรแต่ว่าพอเริ่มเห็นภาพ teaser อ๋อเขาอาจจะแบบว่ามาถ่ายภาพ teaser เซตภาพ teaser ก็คือส่วนของ teaser ภาพเดี๋ยวปล่อยเพลงมาก็คือก็มีเพลงให้ฟัง สักพักเฮ้ย มี dance challenge ว่ะเฮ้ยมี MV teaser ว่ะเฮ้ยน้องหนาวอยู่ทุกเซตเลยมีรูปน้องหนาวตลอดแบบหรือว่า คือเป็น collaboration ที่จริงใจที่สุด <laughs> ก็คือเอามาถ่าย MV ด้วยเออแบบถ่าย MV ด้วยกันอยู่ใน MV แบบตลอดทั้งเพลงอะไรเงี้ย ท่อนร้องมาตลอดทั้งเพลงซึ่งจริงเป็นแบบนั้นเลยเป็น ถึงบอกว่าเป็น collaboration ที่แบบ เออเหนือการคาดหมายเออแบบ ตามที่ มันเหนือมันมากกว่าที่หวังอีกอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็เลยเรียกว่า collaboration ที่จริงใจแต่อย่างนั้นเลยโอเคประมาณนี้ท่าเต้นยังไม่เห็นเนาะแต่ว่าเห็นเขามี challenge อาจจะมีท่าเต้นออกมาหรืออาจจะมีแบบ คลิปน่ารักน่ารักอะไรที่เป็น challenge หรือเปล่าก็ต้องรอดู เมื่อกี้พูดถึง MV ยังพูดอีกรอบก็ได้ถ้ายังไม่ได้พูดเราชอบ MV มากเลยเรารู้สึกว่าถึงมันจะเป็น setting ที่ดูออกเนอะว่าเป็นแบบ setting ในกล่องอะไรเงี้ยแต่ว่ามันดูสบายมันดูรู้สึกว่าน่ารักอะเพราะว่าเขาใช้สีตกแต่งสีน่ารักน่ารักดีอะไรเงี้ย ชอบที่เราบอกว่าแบบมันดูแล้วมันก็จะเห็นชัดเลยว่าเขาพยายามเล่นกับสีที่เป็นพาสเทลสีแบบดูแล้วสบายอะไรเงี้ย ใช่แล้วก็ story เนอะก็จะแบบจับได้คร่าวๆเลยเพราะเมื่อกี้ก็พยายามอ่านเนื้อเพลงแล้วก็ดู story ไปด้วยมันคือเป็น feel แบบเหมือนพ่อแง่แม่งอนนิดนึงของแฟนเก่าเรารู้สึกแบบนั้นเนาะแล้วก็แบบความที่ทั้งคู่ก็แบบ officially cool อะแบบเอ้ยเย็นชามากอยู่ด้วยกันก็ต้องแบบวางมาดกันอาจจะมีแบบว่า เขาเรียกนะ ดูเกมกันก่อนอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นดูเชิงอะไรอย่างงี้ นั่นแหละแล้วก็จะมีความ awkward ต่างๆอะไรเงี้ย แต่ก็น่าสนใจดีเนาะถ้าเกิดได้ไปดูรอบสองแบบดูเนื้อจริงๆแล้วก็ดู story MV จริงๆได้ดูจริงๆอาจจะได้แบบว่าเก็บรายละเอียดอะไรเพิ่มเพราะมันคือแบบมันคือสองคนที่อาจที่เป็นแฟนเก่าไปแล้วใช่ปะมาอยู่ด้วยกัน เออแล้วก็ ใช้ชีวิตด้วยกันแบบต่างๆ activity ต่างๆอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละใครที่มีความเห็นยังไงหรือตีความออกมายังไงหรือว่าแบบมีจุดไหนที่อยากแบบพูดอยากแบบว่าเออเล่าให้เราฟังก็คอมเมนต์กันได้เต็มที่เลยประมาณนี้ทุกคนก็ฝากไปฟังไปแชร์ไป stream กันเยอะๆเนาะ Officially Cool ของYedam เนาะเป็น collaboration ของ Yedam กับ Winter aespa โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ไว้เจอกันในคลิป reaction หน้านะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย